สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะหยกมาบ้านลูกชายนะคะ ขอท่านต้อนรับเข้าสู่บ้านหยกเอ็นม้าแมวเด้อนะ นี่คือบ้านลูกชายนะคะ พอดีช่างเขามาติดหน้าต่างให้นะ ช่างพี่ๆน้องๆนี่เลยค่ะ มาติด เหล็กให้นะคะ เลยถ่ายให้ดูนะคะ
กินน้ำ เบียร์กินเบียร์
จะกินอะไร จะกินเบียร์แล้ว นี่นะคะ มาติดมุ้งลวดให้ลูกชายนะ แล้วก็เอาแท่งมุ้งลวดนะ ติดเหล็กดัดนะ เป็นผีเสื้อนะ จะเอาแบบพระจันทร์เสี้ยวนะ ไม่ได้นะ มันไม่มีนะ หาไม่มีจำเป็นก็ต้องเอาผีผีเสื้อนะ นี่นะคะ ติดเสร็จแล้วนะคะ ติดหมดนะคะ อันนี้ลูกชายว่าจะให้ย่าอบอยู่นะคะ ในห้องนี้นะ เป็นห้องย่าอบนะ ในห้องครัวยังไม่ทำนะคะ มันแดดเนาะ เราไม่เอาอ้อมบ้านนะคะ นี่ครัวนะคะ ครัวเนี่ยทางเนี้ย ที่เขายาวไปโน่นนะคะ มันก็น่ากลัวนะ ถ้าเราไม่ติดไอ้นี่มุ้งลวดนะคะ เออไม่ติดเหล็กดัดเนาะ ที่เราเมายาเยอะเนาะ บ้านยังทำไม่เสร็จนะคะ รอคนมาอยู่นะ ตอนนี้ลูกสะใภ้กับหลานก็อยู่นะ
สี่พันสองให้มันสองของหายสี เอาไปเถอะ หอยตาทำตั้งหลายวันเนี่ยมันผ้าสี สีขาวแหละ
บอกเอ็มว่าเฮ้ยมันทำเสร็จแล้วเราไป ที่ไปติดหรอบอกว่า
พออันนี้มันสีขาวกันนี่ก็โอเคอยู่กันเพราะบ้านมันขอบสีขาวขอบสีขาวเนาะ
มันก็เขาก็อันนี้มันตัวสีขาวเนาะ
ขอบสีขาว
ก็ยอมสีบานมันเป็นสีนี่เนี่ยมันยังอยากได้สีขาว
อ่า แต่ไปไปที่ดำมันก็ที่อันนี้ไปถึงก็
มันก็มันเป็นแบบแบบเนี้ยมันมาเข้ากัน
จะมืดมันจะมืด
อืม
มันก็เรียกทุกคนจะได้เขียนหน่อยเอาสีขาวเลยจ้ะ พอขึ้นก็บ่อยากทาแล้วสีขาวมันทายากเนาะ ถ้าปติดถ้าถ้าดูไกลๆมันได้อยู่ถ้าดูไกลเนาะ
นี่นะคะ ติดเสร็จแล้วนะ
มันยัง เป็นบางคนตัวหาเงินได้
ต้นมะละกอก็ดกดกนะ
นี่มันงามอยู่แล้วพื้นเพมันงามอยู่แล้ว
จะมีตรงว่าไอ้ดอก
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาอะไรให้ดื่มเด้อ ถ่ายใหม่นะ นี่คือข้างในนะ นี่นะคะ บ้านลูกชายนะคะ นี่ก็เป็นห้องของลูกสะใภ้กับลูกชายเนาะ เขาอยู่บ้านอยู่กรุงเทพเนาะ แล้วก็ถ่ายน้อยๆหน่อยนะคะ ไม่ถ่ายเยอะนะ ความเป็นส่วนตัวนะคะ อันนี้เป็นห้องหลานสาวนะคะ หลานสาวคนโตเนาะ ก็กว้างเหมือนกันนะคะเนี่ยห้องหลานสาวคนโตนะ ห้องนี้ก็จะมีพระพระพุทธรูปอยู่นะ นี่เขาบอกว่านี่เป็นห้องแม่นะ ให้แม่มาอยู่เด้อ ถ้าแม่จะมาแม่ต้องนอนห้องนี้นะ ห้องแม่นะ บางครั้งเนี่ยนะคะ เตรียมไว้ให้แม่นะคะทุกท่าน ที่นอนที่นอนหมอนมุ้งมีเพียบนะ ฮัลโหลแม่กลับมาอยู่บ้าน <laughs> แม่กลับมาอยู่บ้านจะไปนะ บอกแม่จะไปอยู่บ้านเถอะนะ ครัวยังไม่ทำนะคะ นี่ข้าวนะ ทำข้าวนะ ให้กินเท่าไหร่กัน ว่าจะเพิ่งขายนะลูกนะ นี่นะ บ้านเขาก็ประมาณนี้เนาะ แล้วขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้เด้อนะ เพื่อความเป็นส่วนตัวของลูกเนาะ เจ้าเหมียว นะเหมียวหน้าบูด หนูกลัวใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย หนูกลัวใช่ไหม ไม่กลัวแล้วเนาะ อืม จบคลิปจบไลฟ์เพียงเท่านี้เด้อ บ๊ายบายค่ะ